สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 มันมีลวดหนาม เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ตรงหมารอดมาน่ะ บ้านตูม อำเภอศรีรัตนะ พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ ระวังไอ้ลวดข้างบนนะลูก
หัว
เออ หน้าแดนเด้ <laughs> เออ เออ <laughs> เจ้า เจ้าไว้ เราก็เดินมานี่ก็ไม่ไกลเด้อล่ะ ไปนำหาเต็นท์มาที่นี่ อุ้ย ตกใจหมา ไหน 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 เต็นท์เราอยู่ไหน ผู้ใดเห็นก่อนชนะไป แข่งกันวะ
แม่เห็นก่อนแล้ว
เส
คุณทางคุณ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ไป
เต้นอยู่ทางคุณ
อยู่ไส แม่นอยู่บ่ เต็นท์ออมแอมตัวหั่น
คุณเห็นตั้งแต่กล้องสอง
แม่สวัสดีครับ
ฮะ ตอนนี้ยาว 2 ศอก ตอนนี้ได้ค่าศอกแล้ว
แม่นบ่ แม่นอีหลีตัวล่ะ แม่แหม่มลูกคือตาดีแล้ววะ แม่แหม่มคือตาดีเลย
บอกแล้วมันจะเป็น แล้วมาเป็น
เต้นแม่ยายติ๋มไม่เสียวันนี้ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ นี่แหละ
ผู้ใดมา มานั่งหาอยู่ในเต็นท์วะ
แม่ติ๋มสวัสดีครับ มาเฝ้าเต็นท์ ย่านเต็นท์หาย
ย่านเต็นท์หาย
คือดีแท้ ลูกบ่เฝ้าให้ เอา มาฮอด
เต็นท์ เต็นท์แม่สาว
แม่นางบานี่ เขามาพ้อผู้ใดน้อยอยู่ในนี่บานี่
คนเร่ร่อนได้เลยค่ะ คนจรจัด
ร่อนเร่
เร่ร่อน
สวัสดีค่ะดำดง แม่ว่าแม่นอยู่ทางที่บ่
พี่ต้นหลิวมัน
แถวนี้
พี่ต้นหลิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เต็นท์แม่อยู่ทั้งคนแหละ ไปกิน KFC กันเถอะ
KFC ที่ไหนล่ะ
กิน
ไปกิน จะกินหมูกระทะ
หนูก็อยากกิน
เหมือนกัน อยากกินเหมือนกันใช่ไหม
หนูก็อยาก
เศร้ากินอ้วนแล้ว แก้มออกนั่น
ออกแต่แก้ม
ไม่ต้องคนมาหนู
ไม่มีใครว่าหรอกเนาะ ไม่มีใครว่า เขาชมว่าน่ารัก แม่นบ่
ส่งไม่ได้
ว่าหนูอยากกิน
แม่
ส่งไม่บ่ได้ซัก
บ่ซักค่ะ เสื้อก็บ่ซัก
บ่ได้ซัก
มี
เสื้อก็ไม่
บ่ซัก
บ่ซัก
แม่นค่ะ
น้ำกะ
โอ้ย มื้อวานนี้
น้ำอาบบ่
น้ำก็บ่อาบ
มื้อนี้อาบน้ำบ่
มื้อวานอาบ มื้อวานบ่อาบ มื้อนี้อาบ
ตายสิได้พาดหัวคลิปแล้วว่าฮักแพงบ่อาบน้ำบ่ซักผ้าบัดเนี่ย เสื้อขี้เก๊กแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
เสื้อขี้เก๊กก็ส่งขี้เก๊ก
เออ
เพราะว่าเพิ่งแกะ
ถ้าเราไปซักน่ะมันสิใส่บ่แซ่บ
แม่นแม่นบ่เอื้อยก็เป็นเด้
มันสิเป็นแบบ
เป็นว่าแม่ยายติ๋มแม่ยายติ๋มแล้วพาลูกเฮ็ด
หนูก็เป็น
แม่จะเอาอะไรให้
อีหลี บักม่วงก็มีเด้
เฮ้ยอันนี้เราก็ไม่ได้ซักเหมือนกันนะ
มันบ่มีห้องน้ำ
เนอะ
อยู่ไส
ไหมค่ะ
เออห้องน้ำบ่มี
ห้องน้ำสถานีตำรวจ
เฮาไปตรวจเฮา ไปตรวจไปตรวจ
น้ำลายแตกเลยบอกถึงห้องน้ำ
หนูก็รู้สึกว่า ตอมเอียงก็ค่ะ
ต้มน้ำลาย
แต่ละ
ตอม
แม่
ต้ม
น้ำลายต้นไม้อักเสบ
ไม่ได้เอาลงรถให้น้องอีกล่ะ
ต้ม น้ำลายงามๆแล้ว
อิหยังอิหยัง
เสื้อ
อยู่ในกระเป๋าเหรอ
ทำไมเราไม่ได้เสื้อ
พรุ่งนี้ค่อยเอา
พรุ่งนี้อีกแล้ว
แม่เขาเอื้อนน้ำ
ฮะ
ทำไมหนูไม่ได้เสื้อคุณแม่
เอาเดี๋ยวแม่มีให้สองตัวสีหนึ่งจะเป็นสีม่วง อีกสีหนึ่งจะเป็นสีชมพู
มีให้แอดมินไหมเนี่ย
ไม่มีสองตัว
อีหล่ะอีหยังนี่
โอเค
S
สายอะไร
อี
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เป็น
พระเหรอ
ไอ M
ไม่มีเบอร์
อ๋อโอเค โอเค
M M ม่วง S ชมพู
ไป
ไป
จ้า
อุ้ยหนูอยากอุ้มหมาน่ะ
ไอ้อุ้มมา
หนูอยากอุ้มมา
ข้าวหอม เอ๊ะ
นี่แหละเขาหอมน่ะ
เนี่ยข้าวหอม
มันเฮาได้ซื้อ
เนี่ยน้องข้าวหอม
อุ้ยอุ้ย
อาบน้ำใหม่ๆเลยนะน่ะ
มันเป็นอุ้มลูก
หมาอาบน้ำอยู่แต่คนมาอาบน้ำมาสั่น
มันน่าจะเป็นหนูแล้วล่ะ
นี่แหละน้องข้าวหอมไม่ใช่พี่ข้าวหอมนะที่คุยกันเมื่อวานนะ
ห นูว่าเป็นเรื่องหอม
นึกว่าเอ้ยหอมลูกสาวชื่อข้าวหอมอันนี้คือลูกสาวพี่จอน
เอาสวัสดีค่ะข้าวหอมอันน้องข้าวหอมสวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะหันไปพูดนะแม่ หันไป
นี่แม่น้องข้าวหอมนี่แม่
น้องเขินน้องเขินน้องไม่กล้าหันมา
บ่เอาแล้ว
หนักอยู่ดี มันไม่กินข้าวลูกมันไม่กิน
น่ารักเหมือนพี่จอดเลยอ่ะ
ไม่ตายแล้ว
ตายแล้วจะเกิดดีไหมเนี่ย
เอา มันเขาจะติดใช้ชุดเสียน่ะดิ หมอลำเขาจะใช้เสียสงกรานต์ละดิ
มื้ออื่นเดี๋ยวบ่ค่ะ
บลู
หนูซื้อมาไว้ล่ะ
กินมานาซื้อไว้แล้วไง
สีอย่าง ได้สีอย่าง
ยืนกาแฟไม่แก่
นี่
นี่เสือบักแรงพอ
โอ๊ยเสือมากระแลง
เดี๋ยว
มีดอกไม้ไป
เอาแล้วคือพูดนี่ค่ะดอกนี้แล้วว่าดี
มุ้ยเอาดอกไงก็หั่น
หนูเตรียมไว้เบิดแล้ว
เอา
เอาแบบดอกง่ายๆแม่
โอ้ย คันแม่นว่าถึงว่าเนาะคันแม่นเด็กน้อยอีหลีอยู่ให้เฮาจังซี่เนาะคือพ่อเลี้ยงลูกเจ้าของแหมมันบ่อยู่จังซี่
เอาลูกเจ้าของ ลูกเจ้าของเอายากกว่าเมีย
มันบ่อยู่จังซี่ค่ะ
มันยากแห้งดี
เอ
แม่น
้ยผู้ใดนอลูกแม่นอผู้ใดนอ
อันนี้แล้วนี่มิตรไปก็ไปแหมนั่งบ่เป็นแต่กี้
นี่ติ นั่น มีเอาแล้ววันนี้ นั่น
เขาเลยจะรู้หมดเลย
ผู้ใดเสียผู้ใดลูก ข้าประคองเมื่อคืน
เออ
ล้มหรอเมื่อคืนเอยเห็นข่าว
เมื่อคืนบอ
เกือบ
อะไรเห็นข่าวเห็นไปโพสใน
เกือบ
กระโปรงแม่นบอ
วัด
บอ
สินแม่นบอสินมันไปของกะบันไดแม่นบอ
บอค่ะ
เกือบส่วนสูงลงหู
หรือจะไหน
โซนเกิน
คารู
ส่วน
ส้นสูงส้นสูงคารูเดิน
เกือบใช่ไหมพี่ตุ้ย
เดินต่อไม่ได้
เซ่แล้ว
เมื่อ
คนเซ่แล้ว
หนูกลัวขาพ่อตุ้ย
มันโถขาบ่ขึ้นเลย
กลัวขาหนูไม่มีหมองจับนะ
เงินก็หกเต็มเลย
เห็นโพดอย่าคำนะ <laughs> ด้วยบ้านให้อย่าคำนะ ลมจักปากกันเลยว่า
ถกขาบ่ได้เลยเพราะว่าเกือบข้างหู
หนูอยากหัวประตูม้าเมื่อคืนนี้เบิ่งไปค่ะ
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
หนูจับไปกับหัว
<laughs> ครับ
เห็นตื้นแล้ว
<laughs> เอาแขวแล้ว
ปทุมมาค่ะเมื่อคืนนี้
ทำไมพ่อหนูหลบอีหลีเด้ หนูหาไหนน่ะ
เกือบล้มเนาะ
สนข้างหูแล้วก้าวขาต่อบ่ได้
ต้องระวังมันเนี่ยมันหูมันหลาย
หูมันหลายหูเวทีหลาย
อีหลีแต่คนเต้นก็ยังหวาน
บอลังเวลาเต้นน่ะมันโยกเวทีมันเคลื่อนแป้นมันเคลื่อนมันมีท่าโยก
แมน
แม่ค่ะมันเป็นอันปองของ
หลาย โอ้เป็นมันมีปองอยู่ปองหนึ่ง
ปองของบันได
เอ
ปอง
โอ้
อ
วันนี้ขอเสนอคำว่าปอง
ลงไปตึ๊กตกพอดี
อะไรคือป่องคะ
ปองไหมค่ะ
เราห้ามตายไหมอะไรคือป่องคะ
ปองคือ
ฟอง
รูขนาดหนึ่ง
เออรูขนาดหนึ่ง
โอ้
รูใหญ่หรือรูน้อย
รับหลับ รับละแม่แม่
ฮะ
รับหลับ
เอาวะ
โอ้ยพี่น้อง
เอานอนหลับเตียน่ะ
โอ้หลับตา
ว้าย อันฟังเสียงเขาเว้ากันละรับว่านี่แม่คนน้อยแม่
แม่ โอ้
เพิ่นอาบน้ำไหมเพิ่นเย็น
อันคนหน่อยอยู่นี่
เอาติ
เอ้า
นี่บอกคนน้อย
อันนี้หมาหน่อย
เอา คันแม่นอันเป็นไปได้นี่อยากเลี้ยงแล้วนี่เป็นคนแล้วนี่เลี้ยงง่ายแม่ปอมปอมพันปอม เลี้ยงง่าย
อู้เป็นตาห้าพ่อม
คุยเลี้ยงยากกับสร้างคอยเลี้ยงง่ายคันเป็นปอมพันคอยว่าเลี้ยงง่าย
เนาะ ว่าคือสิรับก็รับเอารถกันเพราะตัวหน่อยคือคนนี่แม่หัว
อ้าว
โอ้ยข้อยอยากให้เป็นคนหน่อย
เราหูจักความหูจักความเด้ออกมาเหี่ยวนอกเต้นเหี่ยวแล้วแล้วก็เข้าไปในเต็นท์คือเก่า
เออ แม่นเพิ่นมาอยู่ในเต็นท์เด้
คือคนนี่ล่ะล่ะ
เพิ่นสิไปเยี่ยวนอกเต็นท์แล้วก็เข้าไป
ออกไปเยี่ยวข้างนอกแล้วก็กลับมานอนเหมือนเดิมแม่น
บอกค่ะ
ก็ดีค่ะ
เอาหูจักความกว่าคนอีก
เฮ้ยดำรง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ไปใส่ฮะน่ะ
เดี๋ยว นั่งก่อน
อุ้ยเปิดผมใส่ยาอีกแล้ว <laughs> โอเคไปแล้วคลิปนี้เอาไว้สักนี้ค่ะ ไปย่างหาเต็นท์ซ้อมมีติ๋มไป
น้องนอนอยู่แหม่น้องหลับอยู่แหม่ค่ะอย่าเว้าดังหลาย
ก็หู จะเต็นท์เจากของไว้วุ้นเนี่ย
น้องหนูหลับ
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องเอ้าหนูสิตื่น